ครับสวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่นะครับ หลายท่านหลายคนนะครับ ลูกค้าที่เอาปั๊มน้ำมาซ่อมนะครับ วันนี้พูดคุยถึงปั๊มน้ำนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั๊มจีน ปั๊มอิตาลีแท้นะครับ มีลูกค้าถามมานะครับเฮียทำไม มันได้น้ำไม่แรงนะครับ เมื่อในเมื่อเป็นปั๊มอิตาลีมันสู้ปั๊มจีนไม่ได้นะครับสองนิ้วเหมือนกันนะครับ ลูกค้าที่เจอมาคืออ่านสเปค นะครับ ไม่เป็นกันนะครับ เห็นแต่ไม่ใช่ว่าของแพงจะดีทั้งหมดนะครับ เราต้องใช้ให้ถูกประเภทนะครับ อย่างตัวนี้นะครับสองนิ้วเหมือนกัน ตัวสีส้มเนี่ยเป็นของจีน แต่ตัวนี้เป็นอิตาลีแท้นะครับ ยี่ห้อพิลารี่แต่ตัวนี้ยี่ห้อจีนนะครับ ใส่สปริงเกอร์สู้ตัวสีส้มไม่ได้นะครับ ตัวนี้ อัตราไหลของน้ำได้แค่ เยอะจำนวนเยอะที่สุดคือ สองร้อยแปดสิบ ลิตร ต่อนาที หนึ่งนาทีเนี่ยมันจะทำน้ำได้อยู่แค่นี้เองนะครับ แต่ตัวนี้สังเกตดูนะครับ สี่ร้อย ลิตรต่อนาที ทำไมตัว สองพัน กว่าบาท น้ำมันแรงกว่า ตัว ห้าหกพัน นะครับ มันอยู่ที่เราเลือกใช้นะครับ อ่านสเปคเป็นนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ตัวนี้สเปคนี้จะใช้ดันขึ้นแพงนะครับ ใช้ให้ถูกนะครับ สังเกตดูจากสองนิ้วจริงครับ ขอบรอบ นอกนะครับ แต่รูในแค่นิ้วครึ่ง นิ้วนะครับ อาจจะไม่ถึงนิ้วครึ่งด้วยซ้ำนะครับ แต่สังเกตดูปั๊มจีนนะครับ สองนิ้วทะลุเลยนะครับ ทำให้ได้น้ำเยอะกว่าตัวอิตาลีนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้อารีโนนะครับ ตัวนี้เป็นอิตาลีเหมือนกัน เราสังเกตดูตัวนี้ได้หกร้อยลิตรนะครับ เนี่ย ได้แรงกว่าสังเกตดูนะครับ ทะลุเหมือนกันนะครับ สองนิ้วเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องต่างทรงนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นจีนหรือว่าอะไรนะครับ เราเลือกใช้สเปคให้ถูกอ่าน nameplate ให้เป็นนะครับ เราจะเลือกใช้งานได้ถูกจุดวัตถุประสงค์นะครับ ตามนี้นะครับ skill ดีๆ มีให้เสมอเรื่องปั๊มน้ำครับ สนใจปั๊มน้ำมือสองทักเราได้นะครับ ร้านตู่บริการเชียงใหม่ สวัสดีครับ